สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเชน นะครับ กรณีที่เราเปิดกระเป๋า นะครับ wallet มาแล้วเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะได้รับการเปลี่ยนเชน หรือได้รับเหรียญที่มันเป็นเชนอื่น นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนเชนแต่เป็นกระเป๋าใบเดียวกัน นะครับยกตัวอย่างตอนนี้เป็นเชน บี เอ็น บี ใช่ไหมครับเราจะสมมติมีคนโอนเหรียญมาให้เรา นะครับ เป็นเชน Polygon อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ นะครับ เราก็จะต้องไปนำเข้า สิบสอง วลีที่มันเป็นเชน อันดับแรกเราเข้ามาที่กระเป๋า Token Pocket นะครับ ตัวกระเป๋าที่มันเป็นเชน บี เอ็น บี ก่อน นะครับ แล้วเราก็กดไปตรงที่คำว่ารายละเอียดครับ กดเข้าไปเลย นะครับ พอเรากดเข้ามาตรงคำว่ารายละเอียดแล้วเนี่ย ให้เรากดตรงคำว่านะครับ ส่งออกวลีกู้คืนตรงนี้ครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วเราก็ใส่รหัส password ยืนยันนะครับ รหัส password ยืนยันกระเป๋าของเรานั่นแหละ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พอมันมามาหน้านี้ให้เราแตะ นะครับ ให้เราแตะนะครับ วงกลมๆนี้เนี่ยครับ ทั้งสามจุดนี้ นะ ให้มันขึ้นสีน้ำเงิน หนึ่ง สอง สาม เสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงคำว่าขั้นตอนต่อไป นะครับ พอมันมาหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เรากดมันจะมีคำว่าคัดลอกข้อความลับการกู้คืน นะครับ คัดลอกข้อความลับการกู้คืน ให้เรากดตรงคำว่าคัดลอกข้อความลับนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับอ่า เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ให้เรากดคำว่าคัดลอกนะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วมันก็จะ pop up ขึ้นมาให้เรากดสี่เหลี่ยมเนี่ยทั้งสามจุดให้ขึ้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็กดยืนยัน นะครับ อ่า เราคัดลอกเสร็จแล้วทีนี้เราย้อนกลับออกไปครับ ย้อนกลับออกไป ย้อนกลับออกไป แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเชนใช่ไหม โดยใช้กระเป๋าใบเดิม เรากดตรงนะครับ เรากดตรงนะครับ สามขีดมุมบนขวา เอ้ย สามขีดมุมบนซ้ายนะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปแล้ว เราจะเปลี่ยนเชน Polygon ใช่ไหม นะครับ อ่า เรา เราจะเอาที่มันเป็น อ่า เชน Polygon ให้เรากดตรงเครื่องหมายบวกนี้ นะครับ ให้เรากดตรงเครื่องหมายบวกนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาเชน เลื่อนหาเชนก่อน Polygon เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเชน Polygon นะครับ ตัวนี้ อ่า กดไปที่เชน Polygon กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดคำว่านำเข้ากระเป๋าสตางค์ นะครับ นำเข้ากระเป๋าสตางค์ แล้วเราก็มากดตรงคำว่านะครับ กู้คืนวลีนำเข้าตรงนี้ครับ อ่า กดเข้าไป แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ เป็นลิงก์ สิบสอง วลีนะ กดแช่ แล้วก็กดวางครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าสอนงานนะ ผมก็เขียนว่าสอนงานนะครับ ไม่ได้เอาใบจริงมาโชว์นะครับ สอนงานนะครับ บรรทัดนี้สอนงานต่อไปก็เป็นนะครับ ใส่ password นะครับ บรรทัดที่นะครับสามใส่ password บรรทัดที่สี่ก็ใส่ password อีกหนึ่งครั้งนะครับ ใส่ password การใส่ password ให้ใส่เหมือนทุกกระเป๋าเลยนะครับ เสร็จปุ๊บให้เราแตะตรงสีน้ำเงิน แล้วก็แตะนำเข้ากระเป๋าสตางค์นะครับอ่าเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยนำเข้ามาแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ไปดึงเหรียญ ยู เอส ดี ที ของ Polygon เข้ามากดไปตรงเครื่องหมายบวกครับ ตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกนะครับ กดเข้าไป แล้วเรารอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ยู เอส ดี ที มันจะเด้งขึ้นมาข้างล่างเห็นไหมครับ เป็น ยู เอส ดี ที Polygon นะครับ เราก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดย้อนกลับนะครับ นี่มันมาแล้ว วิธีการตรวจสอบว่ามันเป็นกับเลขกระเป๋าเดียวกันไหม ให้เรากดไปตรงคำว่าได้รับนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงคำว่าได้รับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราจำตัวท้ายเลยครับ สองห้าเจ็ดเจ็ดหก เห็นไหมครับ สองห้าเจ็ดเจ็ดหก แล้วเราก็ไปดูนะครับ เราก็ไปดูกระเป๋าของ Binance นะครับ ก็คือ chain บี เอ็น บี เนี่ย เราก็เลือก chain เลยทีนี้เราก็เลือก chain เห็นไหมมันจะมี chain ให้เลือกเนี่ย ตอนนี้ผมมีสอง chain แล้วนะครับ คือ Binance อ่า บี เอ็น บี กับ Polygon นะครับ ดังนั้นเราก็กดตรง บี เอ็น บี เราไปดูกระเป๋าสอนงานเห็นไหมครับ เลขกระเป๋ามันชี้อยู่นะเลขกระเป๋าเนี่ยมันโชว์อยู่เนี่ยครับ สองห้าเจ็ดเจ็ดหก เป็นกระเป๋าใบเดียวกัน ยกตัวอย่างนะอ่ายกตัวอย่างผมจะให้ดูอ่ากระเป๋านี้กระเป๋าผมใช่ไหมนะครับ กระเป๋า บี เอ็น บี นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนี้คือ แปดหนึ่ง บี ซี สาม นะครับ เป็น chain บี เอ็น บี ผมจะพาไปดูครับ กระเป๋า Polygon นะครับอ่าตัวเดียวกันเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นกระเป๋า Polygon นะนะครับ เป็นกระเป๋า Polygon นะนะครับ แล้วก็มีเหรียญ Polygon อยู่ด้วยเห็นไหมครับ กดไปดูครับ นี่เป็น chain เดียวกันเลยนะครับ แปดหนึ่ง บี ซี สาม แต่ในขณะเดียวกันถ้าใครใช้เป็น Bitget ครับ Bitget เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ Bitget เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ กระเป๋า Bitget Wallet เนี่ยง่ายมากนะครับ เพราะเขาจะรวมทุก chain นะครับ เขาจะรวมทุก chain วิธีการเลือกดูนะครับ วิธีการเลือกดูเวลาเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเรากดเข้ามาเนี้ยนะครับ ให้เรากดไปตรงคำว่า wallet ก่อนอันดับแรกนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดไปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยครับนะกดไปคำว่าทั้งหมดนะบางคนจะกดแค่ บี เอ็น บี อยู่มันก็จะโชว์เฉพาะเหรียญ บี เอ็น บี เห็นไหมแต่ถ้าเรากดด้านบนนะครับ ด้านบนตรงเนี้ย นะกดด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่าทั้งหมดเนี่ย พอเรากดเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าทั้งหมดคือแสดงทุก chain อ่ะ เราก็กดตรงนี้เลย กดไปเลยครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะโชว์ทุก chain เลย Polygon ผมก็โชว์นะครับ บี เอ็น บี ผมก็โชว์ ยู เอส ดี ที ของ บี เอ็น บี ก็โชว์ ถ้าเรามีเหรียญอะไรเนี่ย มันจะโชว์หมด ถ้าเรากดโชว์ทั้งหมด ดังนั้น Bitget มันจะใช้งานง่าย แต่ถ้าใครใช้ Token Pocket นะครับ ก็สามารถทำตามอย่างที่ผมแนะนำในข้างต้น มันจะเป็นกระเป๋าใบเดียวกัน แต่เพียงแค่คนละ chain เท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทุกครั้งที่ผมนำเอาความรู้ทางด้านนะคริปโต wallet นะครับ กระเป๋า wallet smart contract หรือบล็อกเชนนะครับ มาอัปโหลดลงช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ฝากถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับสำหรับผมโค้ชจอห์นสวัสดีครับ